สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับเพจ พี เอส Auto Car วันนี้นะครับ มีรถเข้าใหม่จะมานำเสนอนะครับ กับ Chevrolet Colorado นะครับ คันนี้เป็นแคปนะครับ เครื่อง สองจุดห้า คอมมันเร็วแล้วนะครับ เกียร์ธรรมดา เดี๋ยวผมพาชมสีรอบๆคันกันนะครับ สีรอบๆคัน สีสันสวยงามครับ มีริ้วรอยบ้างนะครับ ตามการใช้งานนะครับ ครับก็ คันนี้นะครับ ใส่แม็ก ที อี สามเจ็ด ขนาด สิบแปด นิ้วมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ดอกยางนะครับ ยังมีนะครับ ใช้งานได้พร้อมใช้งานเลยนะครับ นี่ครับ ไปชมภายในกันบ้างดีกว่าครับ คันนี้เป็นตัว แอล เอส นะครับ แต่แปลงเป็นกระจกไฟฟ้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ เบาะกำมะหยี่นะครับ คู่หน้านะครับ เป็นพวงมาลัยโมโม่แต่งซิ่งนะครับ นี่ เกียร์ธรรมดาครับ ดู เบาะในแคป เบาะในแคปดีนะครับ ไม่มีขาดนะครับ สะอาดสะอ้านหมดครับ ภายในครับ คันนี้นะครับ รถวิ่งไปอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่น กว่ากิโลนะครับ เดี๋ยวสตาร์ท นี่ครับ เครื่องสตาร์ทติดแล้วนะครับ แอร์เปิด เย็นดีนะครับ ไปดูห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าครับ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะครับ เริ่มมาจากด้านข้างนะครับ คานหน้านะครับ ฝากระโปรง ตัวนี้นะครับ อุด อี จี อาร์ มาแล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่อง เอ่อ อี จี อาร์ ตันนะครับ เครื่องเดินนิ่งๆอย่างนี้เลยนะครับ ใครหารถใช้งานอยู่ราคาแสนปลายๆนะครับ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ ขอบคุณครับ